สวัสดีพี่น้องว่าจะทุกคนมาส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อ อันนี้มาย่างกุ้งไข่นะจ๊ะเนาะกุ้งน้ำจืดกุ้งไข่จ้ะ ให้น้องฝนกินจ้ะน้องฝนเพิ่นอยากจ้ะแป๊บหนึ่งนะคะให้ตั้งกล้องก่อนจ้าแป๊บหนึ่งจ้ะเดี๋ยวตั้งกล้องจ้ะ
แต่มาแซ่บเนี่ย สำบายดีจ้ะพี่น้องจ้า น้องฝนหิวกุ้งไข่จ้ะ
เห็นยัง น้องฝนหิวกุ้งไข่จ้ะพี่น้องได้เสียไหมได้สิย่างเพิ่นกินแป้วอันนั้นที่ลูกน้ำโคกนะ น้ำโคกบ้านนี้ที่ว่าเอามาบ้านนี้ ที่เขาแถมมา
น้ำแข็งนี่จ้ะ
ย่างจ้ะพี่น้องจ้ะ ย่างน้ำฝนน้ำฝนหิว พริกเลยจ้า ยังไม่มีแมงวันก็แย่งแย่งแย่งอยู่เนาะพี่น้อง ไข่เต็มท้องทุกโตเลยพี่น้องเด้อ มากินน้ำน้องฝนนะจ้ะน้องฝนเพิ่นอยากจ้ะ มันก็บ่แพงบ่หยังดอกจ้ะร้านอยากก็ได้ต้องซื้อให้กินจ้ะ ต่อไปก็กินแบบลำบากลำบนแน่ ว่านั่งอยากก็ได้ ส่งปิดเทอมให้นางกินซะ ไข่เต็มท้องอยู่พี่น้อง ไข่เต็มท้องค่ะ เสียงรถก็สิดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมันสุกจะมาเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ กำลังเหลืองๆจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังเดียงเดียง มากินน้ำหนองฝนนะจ๊ะเด้อ กินน้ำหนองฝนนะลุงป้า อย่างไรก็สิอันนี้เนาะ ว่างก่อน บ้านติดถนนพี่น้องเอ้ยเสียงรถบูบูบะบะตุตุตะตัดอยู่ เสียงหาวก็กูดกูดกาดกาดอยู่ เสียงคนหิวหาวหาวหิวเนาะ สลองเตาใหม่ค่ะ เตาไหม้ค่ะเตาไหม้ สลองเตาบังไฟใหม่น้ำมันกุ้งจวดจัดจวดจัดจวดจัด บ่ใหม่ได้พี่น้องออกเหลืองๆซื่อจังซี่นะ ว่าเตา บ่แห้งนะจ๊ะเนาะ ลืมปิดไฟฟ้า มันออกทวนทวนทวน จ้ะพี่น้องจ้ะกุ้งหนึ่งกิโลจ้ะตายเลย กุ้งหนึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ นี่ก็ย่างแล้วแล้วจ้ะ หันทางนั้นมา หันทางหางมาเออนี่ดิ อันนี้ก็ย่างแล้วแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่สิกินนะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่สิกินจ้ะสุกแล้วก็สิกินจ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะ บนโทรศัพท์ด้วยจ้ะ กุ้งไข่ตัวใหญ่ๆเลยกันนะคะ กินกุ้งไข่ตัวใหญ่ๆลองเตาไหม้จ้ะพี่น้องจ๋า สั่งเตาไหม้มานี่ จักเท่าไหร่หรอกแค่ว่าจำบ่ได้ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ บวกค่าส่งส่งฟรีนี่ล่ะพี่น้อง เก็บปลายทางจ้ะ ดีครอบครัวน้อยๆจังซี่ป่ะเอาเจาะได้จ้ะเฮ็ดอันเนื้อย่างก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีการโลด เพราะว่าอันตะแกรงมันมันถี่เนาะจ้ะเนาะ สุกแล้วล่ะ จ้ะพี่น้องจ๋ากุ้งไข่ก็ได้สุกแล้วจ้าเดี๋ยวแพรวาจะ กินกันเลยนะจ้ะเนาะกินกันเลยนะจ้า จ้าคลิปนี้ก็มีหยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะน้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้าอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้ได้หลายจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามา เขามาติดตามช่องแพรวาจ้ะเนาะเขามาเดี๋ยวก็ถาแพรวาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ